สวัสดีครับลูก อันนี้เป็นตัว EP หรือ A เท่าไหร่แล้วจำไม่ได้แล้วครับ EP นี้จะเป็นตัวสุดท้ายของหมวดกริยาแล้วนะครับ แล้วคุณครูหรือคุณพ่อเนี่ยก็จะหาหมวดอื่นมานะครับ อาจจะเป็นหมวดของบุคคล อาจจะเป็นของสิ่งของนะครับบุคคลนี้น่าจำนะ คุณพ่อคุณแม่ คุณตา คุณยาย คุณลุง คุณป้า คุณน้า คุณอาเนี่ย หรือเพื่อนหรือใครๆเนี่ยเราก็ควรท่องไว้นะครับ มาวันนี้มาหมวดกริยากันก่อนครับหมดตรงนี้แล้วเราค่อยไปขึ้นหมวดอื่นนะครับ วันนี้มาเพิ่มอีก 5 คำกับคำศัพท์ครับคำแรกคำว่า wake wake ตื่นนะครับ W A K E wake ตื่น W A K E wake ตื่นนะครับ wake up ตื่นนอนนะครับที่เรานำไปใช้นะครับ ต่อมาครับ wait รอ รอคอยนะครับ wait รอ รอคอยที่เวลามันโหลดในคอมหรือในโทรทัศน์นักเรียนจะเห็นมันขึ้นคำว่า wait นะครับ สมัยก่อนกูอ่านว่า wait ออกเสียงผิดนะครับ มันต้องออกเสียงว่า wait W A I T wait รอหรือการรอคอยนะครับ W A I T wait รอหรือการรอคอยนะครับ wear สวมใส่ครับ wear สวมใส่ครับ W E A R wear สวมใส่ครับ W E A R wear สวมใส่ win ชนะครับ win ชนะนะครับ W I N win ชนะ W I N win ชนะ หรือนักเรียนจะเจอ winner นะครับ ผู้ชนะที่เราไปใช้บ่อยครับ และคำสุดท้ายครับ write เขียนนะครับ write เขียน W R I T E write เขียน ไม่ใช่ไว้นะครับ แต่ก่อนกูออกเป็นไว้วอแหวนมันผิดนะครับ มันต้องออกเสียงเป็น write เขียนนะครับอ่ะทบทวน 5 คำวันนี้ครับ กับหมวดตัว W หรือ W ของเรานะครับคำแรกครับ wake ตื่น W A K E wake ตื่น wait รอหรือรอคอย W A I T wait รอหรือรอคอย wear สวมใส่ W E A R wear สวมใส่นะครับ win ชนะ W I N win ชนะ write เขียน W R I T E write เขียนนะครับ โอ้ มันมีบางคำนะครับที่เคยท่อง AP หรือ EP ต้นๆนะครับ แล้วก็มาซ้ำใหม่เพื่อให้นักเรียนจำได้ครับ โดยเฉพาะ write read พวกการอ่านการเขียนเนี่ยก็ควรจำได้นะลูกนะครับอ่ะเห็นไหมครับ ตอนนี้เราได้ 200 กว่าคำแล้วนะครับ เราก้าวไปสู่ 300 นะครับ พัฒนากันไปเรื่อยๆครับลูก แล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ